ของทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเลี้ยงในสถานที่นี้ขอให้ ลูกหลานที่อยู่ให้มีให้ได้โชคได้ลาภได้บุญบารมีให้มีแต่ ปู่ด้วย ที่ลูกหลานได้บนเขาไว้
อีวา
ตอนนี้ก็มาแก้ให้แล้วแต่ไม่ได้ ไปถึงสถานที่ปู่อยู่ขอเรียกปู่เชิญตัวมานี่เด้อมารับของให้เพียงพอ ให้พร้อมกันกับที่สถานที่
จะไปนั่งซักผ้ามา
เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่สถานที่นี้เปิดทางให้ปู่ชีวกเข้ามาด้วยเด้อปู่ชีวกเข้ามาด้วยเด้อมาเพราะว่ามันอยู่ทางโน้นมันไกล ที่ลูกหลานได้บนไว้ขอให้เขาอย่าเจ็บอย่าไข้ทางรถทางเรือให้ตลอดปลอดภัยให้เจ้าที่เจ้าทางที่นี่ดูแลและ
ให้แม่มาขนแม่มาไปอาบน้ำ น้ำไหลแล้วน่ะ
ให้ปู่ติดตามลูกหลานไปตลอดปลอดภัยอย่ามีอะไรเกิดขึ้นกลางทางให้เขาแก้ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินการทองก็เขาให้ดีขึ้นทางเจ็บทางข้าวก็ขอให้เขาหายวันหายคืนเด้อปู่เด้อเชิญตัวปู่มาเด้อ วันนี้ผลไม้9อย่างพร้อมกับหัวหมู ลูกให้หมดที่หมดถึงขอให้ปู่จงช่วยลูกหลาน มีโชคมีลาภมีบุญบารมีด้วย
โอ้ยเจ็บขา
นี่ไงไปหาปู่เนาะให้มานี่เลยเนาะ
มานี่แหละปู่เพราะว่าวันนั้นมันไปยาก ปู่บอกให้กลางแจ้งตรงนี้แหละ
ที่เราจะแก่ให้ปู่นะ
ครบทุกอย่างนะครับ หมากวีภู เผาอ่อนผลไม้หัวหมู
มึงนี่จะลำบากนะเงินจะไหลกัน
อย่าเพิ่งให้ไรปู่ให้หนูตั้งรักได้ก่อนพอจะ
โอ้ย
เอาอันเก่าหรือว่าอันใหม่
ตั้งรัก
ไหนลูก
เนี่ยอันเก่าที่ปู่เขียนไว้เนี่ย
ที่ปู่ให้ไว้65 67เนาะ
ครับ
ต่อนี่ได้ไหมลูก
ได้ได้
ล่างนี่ลูก
ได้
3ตัวปู่จะให้หางนึงนะ
ครับ แล้วบนอ่ะ
ให้บนนี่ลูกทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อันไหนลูก
อันไหนติดดูดิลองดู
อันไหนเนาะเอาสีเขียวได้ไหมลูก
ได้ได้
ไว้ใหญ่นะปู่จะให้นี่มันออกแล้วลูกนะ วันนั้นนะลูกที่เขาถูกกันนะลูก ปู่จะให้ลูกนะ ตัดเล่นนะลูกตัวเนี้ยลูก ตัดเล่นให้ดีลูก ตัวนี้ถ้าไม่เอา หก ถ้าไม่เอาหกเอาสองก็ได้ลูกนะ ถ้าไม่เอาหกมัน แต่ปู่มันจะมาตัวนี้นะ เลขล่างนี่ที่ปู่ให้ไว้นี่ ไม่เอานะลูกนะ ลูกมึงนี่จะลำบากนะเงินจะไหลกัน
อย่าเพิ่งให้ไรปู่ให้หนูตั้งรักได้ก่อนพอจะ
โอ้ย
เอาอันเก่าหรือว่าอันใหม่
ตั้งรัก
ไหนลูก
เนี่ยอันเก่าที่ปู่เขียนไว้เนี่ย
ที่ปู่ให้ไว้65 67เนาะ
ครับ
ต่อนี่ได้ไหมลูก
ได้ได้
ล่างนี่ลูก
ได้
สามตัวปู่จะให้หางนึงนะ
ครับ แล้วบนอ่ะ
ให้บนนี่ลูกทั้งล่างทั้งบน
ครับ
อันไหนลูก
อันไหนติดดูดิลองดู
อันไหนเนาะเอาสีเขียวได้ไหมลูก
ได้ได้
ไว้ใหญ่นะปู่จะให้นี่มันออกแล้วลูกนะ วันนั้นนะลูกที่เขาถูกกันนะลูก ปู่จะให้ลูกนะ ตัดเล่นนะลูกตัวเนี้ยลูก ตัดเล่นให้ดีลูก ตัวนี้ถ้าไม่เอา หก ถ้าไม่เอาหกเอาสองก็ได้ลูกนะ ถ้าไม่เอาหกมัน แต่ปู่มันจะมาตัวนี้นะ เลขล่างนี่ที่ปู่ให้ไว้นี่ ไม่เอานะลูกนะ
อ่า
เอาใหม่ลูก
ครับ 47 41 แล้วก็75
นี่ลูกนะ โอ้มั่นใจลูกสองตัวนี่ลูก
ปูดก 41กับ75วงเลยไปเลยตัวไหน
นี่ลูกนะ
วงสองตัวเลยไหม
สองตัวนี่ลูกปู่มั่นใจลูก แต่ตัวนี้
ขีดเลขหนึ่งตรงนี้แล้วมันมองไม่เห็นเนี่ย อะไร41
นี่ลูก นี่ลูกนะ ปู่ให้ลูกวันนี้ลูกหลานได้มาเลี้ยงหัวหมูให้ปู่แล้วปู่จะให้โชคให้ลาภผลไม้เก้าอย่าง
เอาก็บอกวันธุระอยู่เออเลยโอนไปให้เลยยังไม่ทันได้5
หมากพลู
โมงโอ้ย
แล้วก็น้ำเปล่า นี่ลูกนะ
เอาก็รู้อยู่ก็รอเขาคือกัน
บน 694 694ล่างปู่เคยให้ไว้65 67
ตอนนี้ทำธุระอยู่นี่นะโอ้
ไม่เอาแล้ว
ยถ่ายรูปไปให้ดูก็คงไม่ดูเนาะ
ปู่ให้ใหม่ลูกให้47 41 75ปู่ให้สองตัวนี่ลูก เน้นสองตัวนี่ลูก41กับ75
ครับ
เลขล่างนะ
ครับ
ของปู่ชีวกหวยใหญ่งวดนี้ลูก ทำกันให้ดีนะลูกนะยังไงก็เงินไหลยังไงก็ ทำคำปู่ไว้
จ้ะ
ยากและจะไหลก้อนใหญ่ด้วย รถทุกคันนี่ทะเบียนอยู่กับตำรวจหมดแล้วนะ
จ้ะ
ตอนนี้ลูก อยู่กับ นี่ก็ ยากเนาะ
คันนี้ส่วนมาก สิ่งผิดกฎหมายไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ ส่วนมากจะมาอยู่คันนี้มากกว่า
เอาแล้วแต่เขา
เองเอาตัวให้รอดก็พอเนาะ
เพราะว่ามีคนไปรายงานเขาแล้วว่ารถคันเล็กอยากจะหนัก
ก็แล้วแต่เขาละจ้ะ
ถ้าโดนมารถเล็กหนักเขาก็ร่วมกลุ่ม ยังไงก็โดน
ปู่ช่วยไม่ได้เนี่ย
ปู่ช่วยไม่ได้หรอก ต้องรอทางหลวงพ่อ มึงอะมันเสียอย่างเดียว
เสียตรงไหนจะปู่
ของที่มึงก็ขัดกันเกินอยู่ที่ไม่เหลืออะไรอยู่
จ้ะ
ตอนนี้ลูกเต้าที่มาทำทำไมยังไม่ได้ขึ้น
มันเขียนอันนี้รวดแล้ว หนูก็พยายามไปทำบุญทำทานให้เขา ก็ไปทำให้เรื่อยๆแหละจะปู่เวลามีโอกาสไปวัดไปวาไป กรวดน้ำไอ้ทำบุญให้ วันนั้นวันพระใหญ่ก็ไปทำให้
ไปไหนก็ไปไหว้พระไปบอกกับเขา
จ้ะ
ที่ลูกได้ผิดพลาด
หนูก็กะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้จะพาไอ้ดำไปลอดโบสถ์อีกแล้วก็
ไปขอโทษเขาที่ลูกได้ทำกับพ่อกับแม่คนไหนที่ได้ด่าได้แช่งเขา
จ้ะ
ไปขอเขาให้หมด
ทำไมมันลง
แต่ระวังตัวให้หนักเลย ยังไงก็เสียเงินยังไงก็ไหลนะ
จ้ะ
เนี่ยเดินทางไกลเนี่ยยังไงก็เป็น อ้าวแค่นี้ลูกเนาะ
ครับ
ไอ้ดำนี่
หนูจะปล่อยมันได้ไหมหนูเหนื่อย
ไม่ได้ ปู่ท้าแล้วไม่ได้
ว่าจะเอายามาให้เจกให้ก็ ไม่ได้เอามามัน
เดี๋ยวไปทำที่บ้านแหละปู่ รับของนี่แล้วเดี๋ยวปู่ทำให้ได้ ปู่จะดูแลแบบไหนเนาะ
จะต้องไปเลี้ยงนู่นด้วยนะ
นั่นเป็นอะไรปู่
ยายย่อย
มึงพามันไป รักษาซะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะฉันพาไปโรง